ครับสวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมอยู่ที่มีทัศน์รีสอร์ทที่ตำบลสวนพริก พระนครศรีอยุธยานะครับซึ่ง มีโอกาสได้มาที่นี่เพื่อที่จะได้มาพูดคุยกันในเรื่องของสมาคมพืชเศรษฐกิจนะฮะของไทยเรานะฮะซึ่งวันนี้ผมได้มีโอกาสมาเพื่อที่จะได้พูดคุยกับทางนายกสมาคมนะครับเดี๋ยวตามผมมานะครับว่าท่านมีรายละเอียดยังไงที่จะพูดคุยกับทุกท่านนะครับครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่สมาคมส่งเสริมพืชเศรษฐกิจไทยนะครับผมอยู่กับนายกสมาคมคุณปูแล้วก็กำนันดิเรกนะครับแล้วก็อาจารย์สมศักดิ์นะครับเดี๋ยวรายละเอียดยังไงเราคงจะได้คุยกับท่านนายกสมาคมแล้วก็มีเวลาอาจจะได้คุยกับคุณปูหรือว่าท่านกำนันด้วยนะครับอาจารย์สมศักดิ์ด้วยนะครับเชิญนะครับ ครับผมขออนุญาตนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้อาจจะเป็นเฉพาะกิจที่เป็นบรรยากาศของ การเริ่มต้น ที่จะทำยังไงให้สมาคมนะครับได้เกิดการรับรู้กับท่านผู้ชมที่ติดตามรายการอยู่ณเวลานี้นะครับเริ่มต้นที่สมาคมส่งเสริมพืชเศรษฐกิจไทยนะครับท่านนายกสมาคมดรจรูญ ลาภจิตนะครับ ซึ่งท่านได้ ก่อตั้งสมาคมขึ้นมานะมีรายละเอียดยังไงนะครับท่านได้ให้รายละเอียดตรงนี้สักนิดหนึ่งครับ
คือสมาคมของเรานะฮะเราเริ่มเมื่อนะครับจริงๆเรื่องนี้เราศึกษามาเมื่อเจ็ดปีที่แล้ว แต่ลงมือทำอย่างจริงจังนะฮะโดยในนามของชื่อว่าสภากัญชาแห่งประเทศไทยเมื่อสี่ปีที่แล้วนะครับนะฮะ เรานะครับจากที่ผมเองเป็นลูกชาวนาผมเกิดมาตรงนี้ก่อนนะครับ เราเห็นว่าชาวไร่ชาวนาชาวสวนนี่นะครับในประเทศไทยเราเนี่ยร้อยละหกสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย ยังลำบากอยู่นะครับนะฮะทำพืชผลในการเกษตรทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นอ้อยยางพารานะครับหลายอย่างนะครับทุกอย่างที่ผ่านมานี่ ผมสังเกตตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายนะครับมาก็ยังติดหนี้ติดสิน มารุ่นพ่อรุ่นแม่ก็ยังทำนาของผมเองนะฮะมารุ่นผมก็ยังทำนาอยู่เหมือนเดิมแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือหนี้สินมันเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆจากนั้นนะฮะ ผมได้มาเริ่มศึกษาเรื่องของกัญชากัญชงนะฮะที่อเมริกาที่แคนาดาที่เขาเปิดมาแล้วว่า ทำไมเกษตรกรของเขาเนี่ยนะครับปัจจุบันเนี่ยเขาเปลี่ยนจากพืชสมัยเก่าสมัยเก่าแคนาดานะฮะอเมริกาเขาจะปลูกข้าวโพดแล้วก็ถั่วเหลืองนะครับรายได้เฉลี่ยต่อประมาณเอเคอร์หนึ่งเนี่ยมันตกประมาณ สามพัน บาทนะฮะ พอเปลี่ยนมาปลูกกัญชากัญชงแค่นั้นเองนะครับปัจจุบันเอเคอร์หนึ่งนะครับได้ถึงหกล้านบาทต่อเอเคอร์เห็นว่ารายได้สามพันก็กับหกล้านมันต่างกันเยอะ ผมก็เลยมานั่งคิดว่าประเทศไทยเราเนี่ยนะฮะยังไม่ถูกกฎหมายกัญชากัญชงเราทำอย่างไร ที่จะพาประชาชนนะฮะชาวไทยเนี่ยให้หมดหนี้หมดสิน นะครับ หลายอย่างผมก็มาศึกษาแล้วก็เลยจากแนวคิดนี้อย่างละเอียดแล้วนะฮะเราก็เลย เรียกประชุมนะครับปรากฏว่าครั้งแรกเรียกประชุมที่บ้านมีคนเชื่อผมอยู่สองคนนะครับคือผู้ใหญ่บ้านกับลูกบ้านหนึ่งคน นะฮะจากนั้นมาเราก็ไม่ยอมย่อท้อนะครับเรียกคนมาประชุมจากหมู่บ้านนะฮะกลายมาเป็นตำบลตำบลขยายเป็นอำเภออำเภอกลายเป็นจังหวัดสกลนครนะฮะจากจังหวัดหนึ่งเป็นสองจังหวัดสี่จังหวัดห้าจังหวัด ครบเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเราก่อตั้งขึ้นมานะฮะภายในสามเดือน สามเดือนนั้นมีสมาชิกทั่วประเทศนะครับ โดยลักษณะการบริหารงานของสมาคมของเราเนี่ยเราจะจัดลำดับเป็นขั้นนะครับ มีนะฮะผู้บริหารสูงสุดที่เรียกว่าระดับเขตนะครับเขตมีทั้งหมดสิบเก้าเขตทั่วประเทศ เขตละสามจังหวัดนะครับ บริหาร สามถึงห้า จังหวัดต่อเขตยี่สิบเก้าเขตนะครับเขตที่ต้องควบคุมจังหวัดเขตมีผู้บริหารห้าคนนะครับมีประธานรองประธานเลขาเหรัญญิกของเขตอย่างนี้นะฮะ ต่อมานะครับเขตจะต้องคุมจังหวัด นะเริ่มตั้งแต่สามจังหวัดถึงห้าจังหวัดนะครับในหนึ่งจังหวัดนี้นะฮะจะประกอบด้วยคณะกรรมการยี่สิบเอ็ดท่าน ยี่สิบเอ็ดท่านจะประกอบด้วยประธานนะครับรองประธานเลขาเหรัญญิกการตลาดฝ่ายฝึกอบรม นะฮะแพทย์แผนไทยแพทย์แผนไทยประยุกต์หมอพื้นบ้านแล้วก็ที่ปรึกษานะครับทั้งหมดยี่สิบเอ็ดตำแหน่ง อันนี้โครงสร้างนะฮะต้องประกอบด้วยยี่สิบเอ็ดตำแหน่งนะฮะเป็น ระดับ จังหวัดนะฮะประธานจังหวัดนะลงไปเนี่ยมียี่สิบเอ็ดตำแหน่งนะฮะ ประธานจังหวัดนะครับทั้งยี่สิบเอ็ดตำแหน่งมีหน้าที่ไปแต่งตั้งนะครับประธานบริหารระดับอำเภอ นะครับอำเภอละยี่สิบเอ็ดคนตำแหน่งเหมือนกันนะครับนะฮะเหมือนกันนะฮะที่พูดไปเมื่อกี้นะครับ อำเภอมีหน้าที่ไปแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารระดับตำบลตำบลละยี่สิบเอ็ดคนนะครับตำบลมีหน้าที่ไปแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารระดับหมู่บ้านหมู่บ้านละยี่สิบเอ็ดคนเพราะฉะนั้นณปัจจุบันนี้นะครับนะหลังจากสาม เดือนที่เราทำมานะฮะเรามีสมาชิกนะครับ ที่ เป็นคณะกรรมการบริหารสมาคมส่งเสริมพืชกิจไทยทั้งหมดหนึ่งล้านเจ็ดแสนคนทั่วประเทศ นะครับแต่วันนั้นมาถึงวันนี้สี่ปีนะครับวันนี้เรามีสมาชิกตัวเลขกลมๆก็คือสามล้านคนนะครับสามล้านคนทั่วประเทศ เพราะฉะนั้นถ้าดูนะกระบวนการ บริหารของเราเนี่ยเราจะอย่างลึกไปถึงระดับหมู่บ้านนะฮะมันก็เลยแข็งแกร่งทำให้องค์กรแข็งแกร่งเราพาพี่น้องต่อสู้นะฮะตั้งแต่กัญชาผิดกฎหมายตอนนั้นผิดกฎหมายโดนไล่จับนะฮะทางกระทรวงมหาดไทยนี่ไปประชุมหมู่บ้านไหนเขาก็ให้กำนันนะครับ ไล่จับตำรวจทหารนะครับเขาบอกว่าเรานี่ทำผิดกฎหมายแต่จริงๆแล้วเราทำเพื่อประชาชน ชาวไร่ชาวนาชาวสวน จะต้องลืมตาอ้าปากขึ้นมาให้ได้ นะครับอันนี้คือสิ่งที่เราต้องการเปลี่ยนแปลงนะครับประเทศไทยโดยไม่ต้องไปอาศัยนักการเมืองนะครับหรือว่าคนที่มีบารมีสูงๆเราทำด้วยมือของเราด้วยเงินของเราเอง นะครับเรามาลองพิสูจน์ด้วยว่า ถ้าเราตั้งใจ ทำอะไรจริงจังสักหนึ่งอย่างนะครับเพื่อประเทศชาติเพื่อบ้านเมืองเพื่อพ่อแม่พี่น้องของเราเนี่ยว่าเราจะทำได้ไหมนะครับ วันนั้นมาถึงวันนี้นะครับเป็นเวลาเดินจริงจังที่สี่ปีเต็ม นะฮะสมาชิกเรามีทั้งหมดเลยนะครับตอนนี้นะครับแล้วก็อีกสามปีถึงห้าปีข้างหน้าสมาคมเราตั้งเป้านะครับที่สิบถึงสิบสองล้านคนนะครับ สิบถึงสิบสองล้านคน โดยที่เราจะต้องพิสูจน์ว่าประชาชนจะต้องปลูกกัญชาปลูกกัญชงอย่างถูกต้องตามกฎหมายโดยที่ตำรวจไม่จับ นะครับซึ่งปัจจุบันนี้นะฮะเอาวันนี้เลยนะฮะกัญชาตอนนี้นะครับ มีนะครับนักลงทุนต่างประเทศมาให้กิโลละแสน ดอกกัญชาแห้งนะครับ แต่ถ้าเป็นใบกัญชาสดวันนี้นะฮะเราสามารถขายได้หนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะฮะต่อกิโลหมื่นห้าพันบาทและไม่พอขายครับไม่มีใครพอขายในปัจจุบันอันนี้คือเป็นการยืนยันว่าสิ่งที่เราคิดเมื่อเจ็ดปีที่แล้ววันนี้มันเริ่มเป็นจริงแล้วนะครับเป็นจริงแล้วประชาชนกำลังจะได้ปลูกจากผิดกฎหมายวันนี้นะครับ กัญชงถูกกฎหมายแล้วกระท่อมถูกกฎหมายชาวใต้นะฮะก็จะได้ปลูกกระท่อมนะฮะกัญชงสามารถปลูกได้ทั่วประเทศเหลือกัญชาอย่างเดียวนะฮะกัญชาตอนนี้ผิดแค่ช่อดอกอย่างเดียวส่วนรากต้นใบเราสามารถค้าขายได้นะครับทั่วประเทศและก็ทั่วโลกแล้วนี่คือสิ่งที่เราต่อสู้ขึ้นมานะครับอันนี้เป็นที่มาของสมาคมว่า เกิดขึ้นมาอะไรเพื่ออะไร นะครับเอาสั้นๆวัตถุประสงค์ครับเพื่อนะครับ ช่วยประชาชนชาวไร่ชาวนาชาวสวนได้มีโอกาสนะครับปลูกนะฮะแล้วก็แปรรูปพืชเศรษฐกิจกัญชากัญชงนะฮะให้สามารถส่งออกไปตีตลาดทั่วโลกเพราะว่าเราเป็นเบอร์หนึ่งของโลกอยู่แล้ว
ครับ
นะครับ
ครับแต่ต้องขอบคุณนายกสมาคมพืชเศรษฐกิจไทยที่ได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์และก็รายละเอียดต่างๆนะครับจริงๆแล้วในรายละเอียดมีอีก มากพอสมควรแต่ว่าสั้นๆนะครับผมจะถามทางเลขาสมาคมพืชเศรษฐกิจไทยนะครับว่าเห็นว่าจะมีการเปิดตัวนะครับในเรื่องของสมาคมนะครับในต้นเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้นะครับอยากจะให้คุณปูนะครับได้อธิบายตรงนี้สักนิดหนึ่งนะครับก่อนที่จะลาท่านผู้ชมไปนะครับ
สวัสดีค่ะครูจ๋านะคะชนิดาภาคัญชาลีค่ะ อดีตตำแหน่งเลขานุการประธานสภาชาวประเทศไทยปัจจุบันเป็นอุปนายกสมาคมส่งเสริมพืชเศรษฐกิจไทยนะคะ คืออย่างนี้ค่ะจริงๆแล้วปูเป็นคนสกลนครนะคะทีนี้เนี่ย ในส่วนของที่เราขับเคลื่อนกันมาทั่วประเทศเนี่ยที่เรามีสมาชิกเฉพาะกรรมการเราหนึ่งล้านเจ็ดแสนกว่านี่นะคะแล้วก็สมาชิกทั่วไปรวมแล้วประมาณตัวเลขกลมๆอยู่ที่ประมาณสามล้านนะคะ ทีนี้เนี่ยในส่วนของอยุธยาเนี่ยที่ปูมองดูความพร้อมของอยุธยานะคะ มันเป็นจุดศูนย์กลางนะคะแล้วก็มีความพร้อมในเรื่องของเป็นเมืองมรดกโลกอยู่แล้วนะคะการคมนาคมอะไรนี้มันสะดวกทุกเรื่องนะคะอ่าไม่ว่าจะเป็นทางเครื่องบินเราสามารถที่จะลงที่สนามบินดอนเมืองได้นะคะแล้วก็ทางรถไฟนะคะทางเรือนะคะได้หมดนะคะแล้วก็มีเขตอุตสาหกรรม พร้อมอยู่แล้วนะคะตรงนี้ก็เลยอยากจะ ใช้ที่นี่นะคะเป็นสำนักงานนะคะสาขาของสมาคมส่งเสริมพืชเศรษฐกิจไทยนะคะที่นี่นะคะก็ โชคดีนะคะที่ ท่านเจ้าของสถานที่นะคะท่านกำนันนะคะเมตตานะคะก็โดยการประสานงานของประธานของจังหวัดอยุธยานะคืออาจารย์สมศักดิ์นะคะได้อำนวยความสะดวกตรงนี้นะคะก็ใช้ที่นี่เป็นสำนักงานของเราทีนี้เนี่ยวันที่หนึ่งถึงวันที่สองครูก็จะเชิญฝ่ายวิชาการฝึกอบรมนะคะของสมาคมนะคะมาระดมสมองร่วมกันเพื่อจะวางแผนในการร่วมทำ เอ็ม โอ ยู กับมหาวิทยาลัย ราชมงคลสุวรรณภูมิเพื่อทำหลักสูตรนะคะอบรมพี่น้องสมาชิกของเราทั่วประเทศแล้วก็จะใช้ที่นี่เป็นสำนักงานนะคะก็จะมีการวางแผนในการที่จะจัดงานนะคะแล้วก็เปิดป้ายสมาคมนะคะอย่างเป็นทางการค่ะ ก็ ในส่วนตัวผมเองก็อยากจะขอบคุณท่านกำนันนะคะเจ้าของสถานที่ แล้วก็ขอบคุณอาจารย์สมศักดิ์นะคะที่เป็นประธานของสมาคมนะคะจังหวัดอยุธยานะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณเอ๋นะคะคุณเอ๋ ที่เป็นเลขาของจังหวัดอยุธยานะคะ ค่ะก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ช่วยอำนวยความสะดวกแล้วก็สนับสนุนเรานะคะ ค่ะ
วันนี้ก็ถือว่าเป็น ความตั้งใจของสมาคมพืชเศรษฐกิจไทยนะครับซึ่งวันนี้เราได้มาพบกับท่านกำนันนะครับในสถานที่แห่งนี้ครับมีพัฒรีสอร์ทนะครับมาพบกับอาจารย์สมศักดิ์นะฮะซึ่งอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะเป็นประธานของ เรื่องของพืชเศรษฐกิจไทยที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วก็ขอบคุณท่านนายกสมาคมพืชเศรษฐกิจไทยนะครับดรจรูญ ลาภจิตนะครับแล้วก็ทุกท่านนะฮะที่ติดตามรายการในวันนี้ครับลาท่านผู้ชมไปพร้อมๆกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ